ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์พื้นดวง เกิดวันที่สองพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาทีพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นดวงชะตาชายอายุ ยี่สิบแปด ปีเต็มรับราชการต่างจังหวัด โยกย้ายอยู่เสมอต้องการทราบสถานะการงานที่เป็นอยู่ อายุ ยี่สิบแปด ปีเต็มนั้นเกณฑ์ชะตาสาจรนั้นตกราศีสิงห์และตนุเศษประจำปีคือดาวอังคาร ซึ่ง สถิตอยู่ราศีมีน ก่อนที่ท่านจะอ่านทางจรของการงานควรจะอ่านสถานะกรรมะเดิมเสียก่อนเพื่อให้รู้พื้นฐานของชีวิตการงานของดวงเดิม จับเกณฑ์ชนสานับไปสู่กรรมจร คือราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกดุมภะของลัคนาในดวงเดิม เจ้าเรือนคือดาวศุกร์เดิมไปสถิตราศีมีนซึ่งเป็นมหาอุดอยู่ในภพวินาศแก่ลัคนา และดาวจังหวะสองคือดาวพฤหัสเจ้าเรือนที่ศุกร์ครอง ไปสถิตราศีพิจิกซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรในภพมรณะแก่ลัคนา ฉะนั้นข้อหนึ่งถ้าละอ่านทางลัคนานั้น ก็จะได้เท่ากับ กรรม วินาศ มหาอุดและมรณะมหาจักร เมื่อเราจับทางตนุรักษ์นั้นซึ่งเป็นดาวอังคารอ่านเข้าหาเจ้าเรือนกรรมะที่ถูกกำหนดโดยเกณฑ์ชนสาคือดาวศุกร์นั้น ดาวศุกร์ร่วมกับดาวอังคารตนุรักษ์ และเอาตนุรักษ์ของดาวอังคารตามอ่านดาวจังหวะที่สองไปหาพฤหัส เจ้าเรือนที่ศุกร์ครองซึ่งก็อยู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็น สุภะ แก่อังคารตนุรักษ์ ก็ข้อที่สองคือได้อ่านจากตนุรักษ์จะได้เท่ากับกรรมะตนุสุภะ ซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดและมหาจักร ข้อที่สามนั้นดาวศุกร์ซึ่งเป็น เจ้าเรือนราศีตุลอีกราศีหนึ่งซึ่งเป็นภพ สหัชจร ดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีเมษนั้นได้ตำแหน่งสุภจรและเป็นเจ้าเรือนราศีพิจิก ได้ตำแหน่งพันธุจรสถิต ร่วมดาวศุกร์เจ้าเรือนกรรมจรในฐานะคู่มิตร ข้อห้าอาทิตย์ เจ้าเรือนราศี สิงห์ภพตนุจรเป็นมหาอุด เกณฑ์สาสถิต กลุ่มลัคนาเรือนอังคาร ย่อมแฝงดาวอังคารเข้าสัมพันธ์กับดาวศุกร์กรรมะ ข้อที่หกนั้นดาวพุธ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีมิถุนคือภพราพจรและเป็นเจ้าราศีกันภพกดุมภจรสถิตในเรือน อังคารย่อมแฝงดาวอังคารเข้าสัมพันธ์ถึงดาวศุกร์กรรมจรด้วย ในข้อที่เจ็ดนั้นดาวราหู เจ้าเรือนราศีกุมภพปัตนิจรสถิตราศีพฤษภเป็นภพกดุมภะ ต่อลัคนาซึ่งสถิตเรือนศุกร์ย่อมสัมพันธ์ถึงศุกร์ทางด้านกรรมจร ในข้อที่แปด พฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้า ราศีมีนภพมรณะจรและเป็นเจ้าเรือนราศีธนูภพปุตตะจรสัมพันธ์กับศุกร์ เพราะศุกร์สถิตเรือนพฤหัส จันทร์ถึงแม้ว่าจะมีทางสัมพันธ์ถึงศุกร์ กรรมจรโดยสถิตเรือนพุธ ตามพุธขึ้นมาถึงเรือนอังคาร ตามดาวอังคาร เข้าสัมผัสศุกร์ได้ก็จริงแต่สัมพันธ์ในมุมชนิดห่างมากจนมีกำลังอ่อนไม่ควรมานำมาพิจารณาหรือแม้แต่ในจะอยู่ในมุมเล็งศุกร์ด้วยก็จริงแต่ก็ยังอ่อนกว่ามุมอื่นควรพิจารณาเป็นรองจากมุมอื่นๆข้อที่เก้านั้นจันทร์เป็น เจ้าเรือนราศีกรกฎภพวินาศจรมาสถิตราศีกันซึ่งเป็นภพอริแก่ลัคนาเรือนพุธจะให้ความหมายเสริมดาวพุธในกรณีพุธสัมพันธ์ถึงศุกร์กรรมจร เมื่อได้ความหมายหลักในข้อหนึ่งและข้อสองแล้วก็จะจับเอาความหมายที่ดาวเข้าสัมพันธ์ถึงตามข้อสามถึงข้อแปดที่ได้พิจารณามาแล้วพิจารณาร่วมประกอบเรื่องราวของกรรมจรในปีที่จะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาเป็นการอ่านเค้าโครงสร้างของการงานอาชีพที่จะเป็นไป ในข้อที่หนึ่งนั้นจากลัคนา กรรม วินาศ มหาอุดและมรณะมหาจักรนั้นแปลว่าการงานนั้นเกิดมรณะ คือจากไปออกไปโดยวินาศฉับพลัน โดยไม่มีแผน ในข้อสองนั้นจากตนุลักษ์ เท่ากับ กรรมตนุ สุภะคือการงานนั้น สุภะคือความเจริญของตนโดยผาดโผนตนุเพื่อตนเองความยิ่งใหญ่ ข้อที่สามพฤหัส เป็นมรณะปุตตะ คือการจากงานออกจากงานเพื่องานใหม่ มรณะปุตตะคือตายหรือเกิดใหม่นั่นเองอนุเกษตรคือสลับเปลี่ยนที่ยักย้ายถ่ายเทเพื่อให้เกิดการเกษตรมั่นคง และดาวศุกร์ ดาวกรรมจรเป็นมหาอุดก็คืองานที่ไปทำใหม่นี้เป็นงานใหญ่ ราศีพฤษภ เป็นกรรมจรคือภพกดุมภะเดิมคืองานที่มีผลประโยชน์ใหญ่อยู่ ข้อที่สี่จากอาทิตย์ที่สัมพันธ์คือ ตนุ มหาอุด งานนั้นเป็นผู้มีอำนาจบังคับบัญชาเป็นหัวหน้า ข้อที่ห้าจากพุธสัมพันธ์ถึง ลาภะกดุมภะลักษ์ เป็นงานที่แสวงหาเงินรายได้ให้แก่ลัคนาตนเอง ข้อหกจากราหูสัมพันธ์ถึง ปัตนิสัมพันธ์ในมุมกดุมภะ เป็นการลงทุน <coughs> ร่วมทุนเข้าหุ้นส่วน และความหมายสุขที่เป็นเจ้าเรือนสัจจะร่วมด้วย <coughs> เข้าหุ้นกับเพื่อนๆ ข้อที่เจ็ดจากอังคารสัมพันธ์ สุภพันธุ ดาวอังคารนั้นคือตนุรักษ์ร่วมสุข กรรมะคืองานที่เป็นงานของตนและผูกพันรับผิดชอบ ความหมายของจันทร์ในข้อเก้าวินาศสัมพันธ์กับพุธการเงินลาภะในมุมอริต่อลัคนาให้ความหมายเสริมพุธคือการเงินที่จะแสวงหามาลงทุนก็ดี จะต้องต่อสู้แก้ปัญหาตลอดเวลา และในกรณีที่ความหมายใกล้เคียงกันต้องระมัดระวังประการหนึ่งก็คือเจ้าชะตาทำงานอยู่แต่ภาวะไม่อาจลงทุนหรือประกอบธุรกิจของตนได้ก็จะต้องอ่านความหมายบางข้อเปลี่ยนไปคือ ตนุพันธุร่วมกรรมจรคือตนผูกพันรับผิดชอบในตนเอง งานนี้ก่อให้เกิดลาภผลไม่เงินทองรายได้แก่ตนเอง งานนี้เป็นงานที่ ผลแบ่งบัตรนิการเงินจากสาชะคือการติดต่อวิ่งเต้นในกิจการนั้นๆ เพื่อให้ท่านอ่านความหมายตั้งแต่ต้นจนปลายก็ย่อมจะประมวลความหมายหลักและความหมายรองจากดาวที่ทำมูลถึง และเป็นเขาการรู้เขาทางจรทางกรรมะการงานจากโครงสร้างดวงเดิมแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการจับดาวจรในเรื่องของการงานคือดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์สถิตราศีมีน อันเป็นเรือนของพฤหัสย่อมต้องจะต้องใช้ดาวตรีเทพคือดาวพฤหัสแทนความหมายของงานในรอบปี ขณะนี้ดาวพฤหัส กำลังจรอยู่ จะเข้าราศีเมษ ทับลัคนาและมีตำแหน่งราชาโชค ย่อมส่งผลให้ ประสบความสำเร็จ เจ้าชะตาและ ย่อมส่งผลให้ประสบความสำเร็จแก่เจ้าชะตาคือเจ้าชะตาและเมื่อจับตนุรักษ์อังคารอ่านเข้าหา พฤหัสจรนั้นก็จะได้เป็นกระดุมพระแก่อังคารตนุรักษ์ก็คือให้ความสำเร็จในด้านการเงิน ขณะที่พฤหัสจรทับราศีเมษเรือนอังคาร นั้นอังคารเดิมก็ไปร่วมกับรา ดาวศุกร์เดิมที่พบกรรมะของปีนี้ ดาวพฤหัสจรให้ผลราชาโชคแก่งานด้วยดี ถ้าท่านจะอ่านฝึกอ่านดวงอื่นในระยะแรกให้มีความหมายหลายๆกลุ่มควรแยกแยะตัวอย่างที่เขียนอธิบายนี้ ก็ขอจบไว้เพียง ต่อไปจะเป็นการ